ดังนั้นหนึ่งสองสมเกจีที่เกาหลีเนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดใครได้ขึ้นมาคล้องกุญแจด้วยการที่หออ่อไฟนำซานแล้วก็โยนลูกกุญแจทิ้งไปคู้รักคู่นั้น <c oughs> ก็จะไม่มีใครมาพรรกันสองคนออกจากกันได้ค่ะโย,ย,ย,ยนที่โยนไปไม่โดนคนข้างล่างเขาอเนี่ยทำรอยละครอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยในประเทศนี้ถ้าไม่มีละครมันจะมีะไรเที่ยวมาเนี่ย น้องๆถ่ายรูปให้หน่อยดิครึ่งตัวว่าหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณมากค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงร้านคาเฟ่ปินแล้วนะคะดมีติกมากเฮ้ยกาแปฟมาแล้วที่สุดนะคะเราก็ได้มาชิมหนึ่งที่ค่ะ นี่คุณตาฉ่นว่าทำไมเนี่ยผมเพิ่งมามึงนอกครั้งแรกอะให้ผมไปด้วยเถอะผมรู้จักใครแล้วจริงๆอะเราสองคนไม่ต้องรู้จักชื่อกันดีว่ะทำไมอะถ้าเราสองคนรู้จักกันเนี่ยนะฉั่ก็ต้องมานั่งแคร์คุณจะพูดอะไรตรงๆก็ไม่ได้อ๋อถ้างั้นก็แปลว่าผมพูดอะไรกับคุณก็ได้แลวคุณก็ไม่โกรธด้วยอินวดหูกลางนมแบนตัวหนาขาสั้นตูดใหญ่สอกดำเข่าด้านหน้าบ้านเนกะลิงโกรธปะ อเออหนุกดีกว่ะ <c oughs> ไปกันเลย <c oughs> อยู่เมืองนอกเงี้ยเราจะทำอะไรจะพูดอะไรก็ได้ไม่มีใครฟังเราออกหรอกอย่าไปเชื่อคนคอยดูนะฮลโหลลุงอันนี้หน่อยเร็วอาหารร้านลุงเนี่ยรสชาติเยียมากช่องน้ำหรองแป๊บเดี้วเดี๋ยวขอเดี่ยวก่อน คุณจะรักฉันได้ยังไงอะเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลยผมรู้เพราะว่าเวลาอยู่กับคุณอะผมมันโคตรมีความสุขอะนี่เขาเรียกว่ารากักหรอกือเปล่า 와 like 짜장면 응네어데리 와이프 토크 와이